โอมชานติ วันนี้วันที่ ยี่สิบหก เดือนเมษายน ปี สองพันยี่สิบสี่ เราจะมาฟังสาระของเมอรีในวันนี้ ในสาระบาบาได้พูดว่าลูกๆที่แสนหวาน ในขณะที่แสดงเพื่อการเลี้ยงชีพของลูก ให้สร้างความก้าวหน้าในหนทางอันไม่มีขีดจำกัดด้วย ลูกศึกษา การศึกษาอันไม่มีขีดจำกัดนี้มากเท่าไหร่ ได้ดี ลูกก็จะสร้างความก้าวหน้าได้มากตามนั้น คำถามของเมอรีในวันนี้อะไรคือวิชาที่ยากที่สุด ในการศึกษาอันไม่มีขีดจำกัดที่ลูกๆนั้นกำลังศึกษาอยู่ คำตอบวิชาที่สูงสุดในการศึกษานี้ก็คือการทำสายตาของการเป็นพี่น้องกันให้เหนียวแน่น ด้วยดวงตาที่สามของความรู้ที่พ่อได้ให้กับลูกแต่ละคน ลูกจะต้องเห็นกันและกันเป็นพี่น้องดวงญาณชาย ดวงตาของลูกไม่ควรที่จะหลอกลวงลูกแม้แต่เพียงน้อยนิด สติปัญญาของลูกไม่ควรที่จะ ดึงลูกไปหารูปและนามของใครแม้แต่น้อยนิด ขออย่าได้มีความคิดที่ชั่วร้ายใดๆแม้แต่เพียงน้อยนิด นี่ต้องการความพยายาม ผู้ที่ผ่านวิชานี้จะมาเป็นนายของโลกได้ สาระของคุณธรรมเพื่อการปฏิบัติ จุดแรก จงกลับมาบริสุทธิ์ในความคิดคำพูดและการกระทำของลูก ลูกไม่ควรที่จะมีความคิดที่ชั่วช้าใดๆ อยู่ในสติปัญญาของลูก สำหรับการฝึกฝนนี้แล้วเราดวงญาณคือพี่น้องกัน อย่าได้ติดกับอยู่ในรูปหรือนามของใคร จุดที่สองดังเช่นที่พ่อนั้นเต็มไปด้วยศรัทธา ท่านปรับปรุงลูกๆแล้วพาลูกกลับไปกับท่าน ดังนั้นลูกๆก็จะต้องอยู่อย่างเต็มไปด้วยศรัทธาด้วย ลูกจะต้องไม่เคยแยกห่างออกไปจากท่านหรือหย่าร้างออกไปจากพ่อเช่นนั้น พรของบัพดาดาสำหรับเราลูกๆในวันนี้ ขอให้ลูกนั้นจงเป็นโยคีที่ง่ายดายและคงอยู่อย่างเบาตลอดเวลาและจงหลอมอยู่ในดวงตาของพ่อ เมืองแห่งความสุขที่ลูกได้รับในยุคบรรจบพบกันไม่สามารถได้รับในยุคอื่นใด ในเวลานี้นั้นลูกนั้นมีการพบปะของพ่อกับลูกๆมรดกและก็ยังพรด้วย ไม่มีการทำงานหนักเกี่ยวข้องอยู่กับการได้รับมรดกนี้และพรนี้และนี่แหละทำไมสมญาของลูกคือ โยคีที่ง่ายดาย บัพดาดาไม่สามารถทนเห็นลูกๆทำงานหนักท่านพูดลูกๆจงยก ภาระของลูกทั้งหมดให้กับพ่อแล้วจงกลับมาเบา จงมาเป็นผู้ที่เบาที่พ่อนั้นจะเอาลูกนั่งอยู่ในดวงตาของท่านได้แล้วพาลูกกลับไปกับท่าน สัญลักษณ์ของความรักของลูกต่อพ่อก็คือลูกนั้นจะอยู่อย่างเบาตลอดเวลาและก็เป็นผู้ที่หลอมอยู่ในดวงตาของพ่อได้ คติพจน์ในวันนี้ จงปิดหนทางของการคิดลบ แล้วลูกนั้นจะกลับมาเป็นตัวแห่งความสำเร็จได้อัจฉะโอมชานติ